ปล่อยไป วอลโว่7จากวอลโว่
จากว่าเจ็ด
วอลโว่จะทำการยิงบีจำนวน100นัด ชุดละ57นัดจนกระทั่ง ตาย
รับทราบ
ยิงหนึ่งชุดชุดละ57นัดจำนวน100นัดพร้อมแล้วเริ่มยิง
ยิง ไป
เป้าลุยเลยเว้ย แม่นนะสุดยอด
ยิงต่อไปเรื่อยๆเลยนะพี่
เอาแป๊บนึงครับ
ไป
ให้ผมจับ เป่าเลยเว้ย
เอาล้มมาแล้วมั้ง
เอ๊ะหมดแล้ว มันจาง
ยิง
เรียบร้อย
ปิดนะ
เดี๋ยวลองดูก่อน
เอฟดีออฟ
ปล่อยก่อนนะนี่ปืนขัดเยอะเดียว เอายัง